สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุน ในเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่ เลยนะครับผม ไพ่ใบนี้นะครับผมได้ไพ่ Empress Empress จักรพรรดินีผู้เลอโฉมนะครับผม ก็ไพ่ใบนี้เริ่มจากพื้นดวงชะตาอดีตที่ผ่านมาและตัวตนไพ่ใบแรกนะครับผมไพ่ใบที่สองคือปัจจุบันไพ่ที่สามคืออนาคตไพ่ใบที่สี่คือ สรุปนะครับผม ปัจจุบันคือสามภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับผม เอ่อไพ่ใบนี้นะครับผม เอ่อผมจะบอกว่าพื้นดวงเนี่ยเริ่มจากพื้นดวงก่อนผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่คนที่จับได้มักจะเป็นนางพญาคนที่จับได้มักจะเป็น ผู้หญิงเก่งผู้หญิงมีความสามารถสูง และอย่างหนึ่งคือผู้ชายราศีเมถุน ก็มักจะเป็นคนที่มีความสามารถในเชิง การพูดจาการมีทักษะในการบริหารคนแต่บริหารคนนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะบอกว่ามักจะมีทักษะในด้านไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะ มักจะมีทักษะในด้านภาษาศาสตร์ด้านการเขียน ด้านการพูดด้านการ action หรือทักษะเฉพาะตัว ทักษะเฉพาะตัวก็มีหลายอย่างแต่ต้องมีทักษะอะไรที่แบบว่ายากที่คนอื่นจะเลียนแบบที่ เอ ไอ จะยากเขาเรียกว่า เอ ไอ ยากที่จะเลียนแบบ เช่น คุณมีทักษะในด้านการเขียนแบบสละสลวยที่แบบว่าคนอ่าน การเขียนของคุณแล้วเขาจะต้องติดใจเช่นคุณเขียนภาษาคำกลอนคำอะไรต่างๆที่แบบว่าหนังสืออะไรก็แล้วแต่เช่นคุณเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มนึงว่าจะเป็นอีบุ๊กหรือจะเป็นหนังสือเขียน แต่คนอ่านของคุณเนี่ย เขาต้องชอบเขาเรียกว่าติดงอมแงมเลยเขาเรียกว่าภาษาของคุณสลัดสลวยมากเขียนภาษาอังกฤษก็ได้เขียนภาษาเยอรมันก็ได้จีนก็ได้มีทักษะในด้าน ภาษาแบบหลายภาษาหลากหลายภาษามากหรือบางทีก็ เป็นการพูดจาแบบว่าติดต่อต่างชาติต่างภาษาได้สิบกว่าภาษาหรือห้ากว่าภาษานี่คือราศีเมถุน และอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนทำ import export ก็ได้แต่ว่ามักจะต้องได้ไปต่างประเทศต่างชาติหรือว่ามีการติดต่อต่างชาติต่างภาษาแล้วก็มีความสามารถในการทักษะไอ้ทักษะการแสดงทักษะการพูดบางทีอาจจะได้เป็นดาราก็ได้เพราะดาราเป็นพวกอารมณ์แปรปรวนอยู่แล้วอารมณ์ศิลปินอยู่แล้วราศีเมถุนอีกอย่างนึงคือเรื่องศิลปินเรื่องพวกศิลปะก็เก่งเหมือนกันหรืออาชีพการใช้กำลังก็ได้พวกทักษะด้านกีฬาพวกนี้ก็คือใช้ทักษะส่วนตัวทักษะที่แบบว่าและอย่างหนึ่งผมจะบอกว่าคนพวกนี้ส่วนใหญ่ artist เป็นคนอารมณ์สองแง่สองง่าม เป็นพวกที่แบบว่ามีอารมณ์แปรปรวน หรือบางคนที่น้อยหน่อยก็คือ เป็นคนที่แบบว่า บางทีคุณจะคุยกับเขาเนี่ยต้องเข้าถึงอารมณ์เขาไม่งั้นเขาไม่ทำงานให้คุณ และอย่างหนึ่งเนี่ยไพ่ใบนี้คือผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้ดีต่อผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าถามว่าดีแบบไหนดีคนละด้าน ผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยมักจะได้เป็นนางพญามีความสามารถเหนือผู้ชาย เหนือมาหลายกว่าหลายคุม ไพ่นี้จึงเป็นไพ่ที่มีความสามารถ คือให้ความสามารถที่ดีต่อผู้หญิง ก็คือผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะเป็นนางพญาเหนือผู้ชาย เขาเรียกว่า อ่า หมายถึงว่า มักจะเหนือกว่าผู้ชายเราเรียกอย่างนี้ดีกว่านะ แต่ว่ามันหมายถึงว่าถ้าคุณเข้าไปในบ้าน เอางี้ดีกว่าว่าถ้าคุณเข้าไปในบ้านของ สามี หรือว่าเข้าไปในบ้านของแม่สามี แม่สามียังต้องให้ความเคารพคุณ อืม ใช้คำนี้ราศีเมถุน แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณไปที่ไหน ทำไมเขาถึงให้ความเคารพคุณ ต้องใช้เวลาหน่อยนึง ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเขาจะให้ความเคารพคุณทันที หมายถึงบางทีคุณอาจจะไปตั้งท้องก็ได้ แล้วคราวนี้คุณคลอดลูกชายออกมา หรือลูกอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นบางทีเขาจะเกรงใจให้ความเคารพคุณ เพราะว่าเขาไม่กล้าทำอะไรคุณ เพราะคุณไปสร้างประโยชน์ไว้ให้กับเขา หรือบางทีคุณสร้างธุรกิจขึ้นมา ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวผู้ชายผมจะพูด ก็คือพอคุณสร้างธุรกิจสร้างอะไรบางทีแม่ผัวก็จะไม่กล้ายุ่งกับคุณเลย เพราะว่า ตอนแรกคุณไปตัวเปล่าสมมุติ แล้วพอเราคุณมีอำนาจ เขาจะไม่กล้ายุ่งกับคุณ เขาจะให้ความเคารพคุณ บางทีคุณเป็นคนทำเงินให้กับ ครอบครัวเขาก็ได้ นี่คือผู้หญิงที่เป็น ทำไมผมถึงเรียกว่าจักรพรรดินี เพราะว่าคุณเป็นจักรพรรดิผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงราศีเมถุนคือเป็นผู้หญิงเก่ง ให้ความใครก็ตามให้ความเคารพ แต่ผู้หญิงที่เก่งมันคืออะไร มีเสน่ห์ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์ แต่กว่าจะมีเสน่ห์อะไรต่างๆ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนมีความอาร์ติส เพราะฉะนั้นกว่าจะได้เป็นผู้หญิงแบบนี้ คือเหนื่อย หาผู้ชายที่เข้าใจตัวเองยากจริงๆ เพราะฉะนั้นถามว่ากว่าที่คุณจะได้เป็นราชาเป็นจักรพรรดิเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายนะมันหาย ก็คือมันยากที่จะได้เป็น เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือผู้หญิงที่จะได้เป็นแบบนี้ ผมเปรียบเทียบว่า ผู้หญิงชาวราศีเมถุนมีอารมณ์ที่แปรปรวนมาก แล้วก็กลัวความโดดเดี่ยว แต่ใจจริงเนี่ยมีเพื่อนฝูงมีแฟนเยอะมาก แต่บางทีก็ชอบเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น เพราะว่าไม่มั่นคงในตัวเอง และอย่างหนึ่งคือรู้จัก เขาเรียกว่าหมายถึงว่า เขาไม่แน่นอนในตัวเอง และอย่างหนึ่งคือมีตัวเลือกในชีวิตเยอะ ทำให้รู้จักว่า คือผมจะใช้คำนี้ว่าอารมณ์ที่ไม่แน่นอนน่ะ บางทีคุณเจอแฟน เจอผู้ชาย เจอใคร คุณก็ตกลงเลือกเขาไม่ได้สักที ทั้งๆ แล้วบางทีก็อารมณ์วีนใส่เขาด้วยนะ บางทีก็อารมณ์ หายจากเขาไปเลย หรือบางทีผู้ชายอาจจะหายไปจากคุณเองเพราะว่าอารมณ์ที่มัน ผมจะบอกว่าผมพูดสรุปสั้นๆนะคือเรื่องเกิดจากอารมณ์ สำหรับผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชาย ผู้ชายจะได้ดวงนารีอุปถัมภ์ใบนี้จะตอบโจทย์ผู้ชายมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายราศีเมถุนจะได้ดวงนารีอุปถัมภ์ซะส่วนมากแต่ก็เป็นคนตามใจอารมณ์ตัวเองอยู่ดี เพราะฉะนั้น แก้อย่างเดียวสำหรับราศีเมถุนคือเรื่องอารมณ์ แต่เรื่องการงานการเงิน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด แต่ว่า ถ้าคุณไปทำงาน ที่ ต้อง ทำงานกันเป็นทีม ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมคือเรื่องอารมณ์ เพราะราศีเมถุนเป็นคนที่มีอารมณ์สองคน ก็คือเป็นราศีคนคู่ หมายถึงสองคนที่จะตีกัน ไม่ใช่สามัคคีกันนะมันจะตีกัน หมายถึงเป็นคนสองบุคลิก หลายคนที่เป็นราศีเมถุนเป็นคนสองบุคลิก คือไม่แน่นอนในตัวเอง แต่ในแง่ตรงเนี้ยก็เป็นคนมีความสามารถสูง เป็นคนที่รู้จักเรื่องจิตใจของคนอื่น ผมจะบอกว่าราศีเมถุนมีข้อดีอย่างหนึ่ง คือเป็นคนอ่านใจคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าอ่านใจแบบเออรู้นะว่ามันคิดอะไรมาเป็นตัวหนังสือเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น เป็นคนที่รู้จักจิตวิทยาคนอื่นได้ดี เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งอาชีพที่เหมาะสำหรับชาวราศีเมถุนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของจิตวิทยา ก็คือรู้เรื่องใจของคนอื่น เป็นโค้ชอะไรก็ได้ แต่บางทีก็ตามใจอารมณ์ ก็ย้อนกลับมาที่อารมณ์อีก เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าราศีเมถุนควบคุมอารมณ์ได้จะดีมากๆ และไม่ใช่แค่ดีมากอย่างเดียว ยังดีโคตรๆ ดีสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้าราศีเมถุนสามารถไปนั่งวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าเข้าสู่ทางธรรมะ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปบวชเลย แล้วก็เป็นพระเข้าป่าเข้าโลกเข้าพงเลย ในที่นี้ก็คือ ไม่เอาทางโลก ในที่นี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณเอาทางธรรมมาประยุกต์ใช้กับทางโลก แล้วควบคุมจิตใจให้คุณนิ่งลงได้ ทั้งเรื่องความรัก ทั้งเรื่องการเงินการงาน หรือสิ่งที่คุณอยากจะปรารถนา หรือว่าจะบันดาลอะไรมาเสก ใช้คำว่าเสกเลยนะ มันจะง่ายกับคุณมาก ใช้คำว่าเสกเลยด้วย เพราะว่าคุณอยากได้ความรัก คุณควบคุมอารมณ์ได้แล้ว ความรักของคุณก็จะมั่นคงขึ้น ถ้าเรื่องของการเงินก็จะมั่นคงขึ้น แล้วบางทีคุณต้องการเงินจำนวนที่คุณสมมติคุณเขียนไว้ ร้อยล้าน บางทีคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงก็ยังได้ วางแผนแบบแผน ส่วนใหญ่แล้วแบบแผนของคุณคุณจะเปลี่ยนกระโดดไปนู่นมานี่มานั่น แล้วก็ไม่แน่นอนสุดท้ายก็พังลงไป นี่คือข้อเสีย เพราะฉะนั้นคุณเขียนแบบแผนแล้วคุณมั่นใจในแบบแผนของคุณ แล้วคุณทำมั่นอย่างมั่นคง ก็จะประสบความสำเร็จ อาชีพที่เหมาะคือด้านภาษาด้านการใช้ทักษะ แล้วก็ภาษาทุกชนิด ผมพูดตรงๆภาษาทุกชนิด แล้วก็ทักษะทุกชนิด ในเรื่องการแสดงเน็ตไอดอลก็เหมาะ อาชีพที่ต้องใช้อารมณ์ อารมณ์ในที่นี้คืออารมณ์ที่ถูกต้องนะครับผม อ่า ไพ่ใบนี้ตอบอะไรได้อีก อดีตที่ผ่านมาผมจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาสำหรับผู้ชายเป็นหลักนะ ผู้ชายเป็นหลักมักจะมีนารีอุปถัมภ์ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ ผมจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ย จะดี เหมือนกัน ผู้หญิงในที่นี้หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เป็นใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะสบายขึ้น ที่ผ่านมาคุณจะสบายขึ้น หรือบางทีคุณอาจจะได้คุมอะไรสำคัญสำคัญ หรือบางทีอาจจะได้ตั้งท้อง ได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน แต่เริ่มจากการตั้งท้องก่อน ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้ตั้งท้องหรือว่าอะไรยังไง จะได้มีโอกาสที่ มีความสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายก็แสดงว่ามี อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามีนารีอุปถัมภ์ในที่ผ่านมา ที่ผ่านๆมาอาจจะสัก สี่ห้า เดือนหรือหนึ่งปี ผมย้อนไปหนึ่งปีเลยนะ ไม่ขาดแคลนหรอก ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาราศีเมถุนต่อให้เจออุปสรรคหนักหนา ไพ่ใบนี้เรา keyword ของมันคือความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราไม่ต้องเอาว่ามีลูกหรือว่ามีผู้หญิงอุปถัมภ์ เราเรียกว่าที่ผ่านมาคุณอุดมสมบูรณ์ก็แล้วกัน อุดมสมบูรณ์คือมีคนคอยดูแล มีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าส่วนมาถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็เป็นคนชอบใช้อำนาจเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายคือมีนารีอุปถัมภ์ หรือเรียกว่าถ้าไม่ได้มีนารีหรืออะไรก็เรียกว่าสมบูรณ์ก็แล้วกัน นารีอุปถัมภ์ในที่นี้หมายถึงบุคคลที่เป็นผู้ชายลักษณะคล้ายผู้หญิงก็ได้นะอุปถัมภ์ ก็เรียกได้ว่าเป็นไอ้นั่นก็ ไพ่ไม่มีเพศอย่าลืม เราพูดถึงใบที่สอง ใบที่สองคือปัจจุบันก็ในช่วงเดือนนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าได้ไพ่สามไม้เท้าแสดงว่าคุณอาจจะลงมือทำอะไรไปบางอย่างแล้วเรื่องการงานการเงินของคุณ หรือแม้แต่เรื่องที่คุณอาจจะ เซ็นอะไรบางอย่าง เช่นวางวีซ่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ทำวีซ่า แต่คุณกำลังรออยู่ว่าคุณกำลังจะได้ไปหรือว่า อะไรยังไงบางอย่าง หรือบางทีคุณอาจจะทำอะไรไปบางอย่างแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานของคุณหรือความรักของคุณ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้เน้นความรักหรือวีซ่าหรือรออะไรเท่าไหร่นะ มันเน้นเรื่องการงานการเงิน แสดงว่าคุณลงทุนไปแล้วทำอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่คุณรอผลมันกลับมา เห็นไหมรอเรือสำเภาเดิน แสดงว่าเรือสำเภาที่คุณส่งสินค้าไปแล้ว หรือว่าให้เราสินค้ามาเนี่ย คุณกำลังรอมันอยู่ ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ว่าการเดินทางจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ที่คุณได้วางแผนลงมือทำ แล้วก็ให้วางเงินไปแล้ว หรือวางการกระทำไปแล้ว มันจะสำเร็จหรือเปล่า ก็คุณก็รอมันอยู่ แสดงว่าได้ลงมือทำแล้ว อย่างน้อยคุณก็เห็นไหม วางไม้เท้าปักลงแล้วก็คือได้ลงมือทำไปแล้ว ส่วนไพ่ใบที่สาม อนาคต อนาคตผมจะบอกว่าบางทีคุณจะสบายขึ้นนะสำหรับชาวราศีเมถุน ถ้าใครที่ได้ฝึกธรรมะมา หรือประคองสติประคองจิตใจอยู่ตัวเองได้ของตัวเองได้ก็จะสบายแน่นอน ผมจะบอกว่าราศีเมถุนผมเน้นอยู่อย่างเดียวเลยคือเรื่องการฝึกธรรมะควบคุมจิตใจตัวเองได้ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วในอนาคตที่ผ่านมาไอ้อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นาน จะมีคนว่าจ้างคุณแน่นอน ว่าไปทำงานที่สบายขึ้น เช่นงานอะไรผมจะบอกว่าเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาก็สบาย ในที่นี้คือคุณคุณจะมีงานหรือมีธุรกิจที่คุณไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคืออาชีพนายหน้าก็เหมาะสำหรับราศี เมถุน ก็คืออาชีพอาชีพอะไรต่างๆเราเรียกว่าเสือนอนกินก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่เหมาะเหมือนกับเหมาะกับราศีเมถุนเหมือนกัน ก็อนาคตคุณอาจจะอาชีพพวกนี้ได้อยู่ตัวขึ้นเหมือนกับคุณสร้างปราสาทอะ เห็นไหมว่ามีคนว่าจ้างคุณหรือบางทีปราสาทของคุณก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นไปแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบพูดในเชิงอุปมาอุปไมยนะไม่พูดตรงๆ พูดตรงๆในที่นี้อาจจะ แบบว่า มันไม่กระแทกใจนะผมจะใช้คำพูดในเชิงอุปมาอุปไมยว่าสร้างปราสาทของคุณได้เสร็จแล้ว อะไรยังไงแต่ว่าให้คุณไปแปลกันเอาเองว่ามันหมายถึงอะไร แต่ผมจะบอกว่าปราสาทในที่นี้ถ้าสร้างขึ้นมาเสร็จเมื่อไหร่ก็แสดงว่าคุณจะมี passive income หรือเริ่มที่จะมีรายได้หมุนเวียนมาหาคุณ นะครับผม ก็คือเป็นเสือนอนกินนั่นเองแต่ว่ามันคืออนาคตแต่หมายถึงว่าไพ่ใบนี้ปัจจุบันนี้มันคือเริ่มที่จะเริ่มสร้างแล้ว เริ่มที่จะเห็นโอกาส นะครับผมหรือบางทีไพ่ใบนี้ก็คือมียังไงดวงคุณมันเป็นดวงสบายถ้าราศีเมถุนต่อให้ แต่ผมไม่พูดนะแต่ผมจะบอกว่าดวงคุณอ่ะมันเป็นดวงอุดมสมบูรณ์สำหรับราศีเมถุนอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ ถ้าเป็นผู้หญิงคืออะไรเหนื่อยหน่อย เพราะดวงผู้หญิงมันเป็นดวงผู้หญิงรวยผู้หญิงเก่ง นะครับผม อืม แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือสรุปสรุปนะผมจะบอกว่าคุณต้องตัดสินใจอะไรอย่างมั่นใจและแน่วแน่ให้ดีที่สุด เพราะไพ่ใบนี้ก็คือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วอย่าล้มเลิกง่ายๆนะผมจะมีโอกาสให้คุณตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตเร็วๆนี้ หรือจะเกิดขึ้นไปแล้ว ว่าให้ตัดสินใจเลือกระหว่าง A กับ B หรือ D กับ Z มันจะมีอะไรให้คุณตัดสินใจซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลนะครับผม แต่สำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือน พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เพียงเท่านี้ผมมีทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมันผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับ แล้วก็เป็นโค้ชด้วย ใครที่ต้องการโค้ชดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ความใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไอดีไว้ใต้ข้อความนะครับผม หรือจะทิ้งหรือจะทักมา Line แอดก็ได้ Line Official Account ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line oa นะครับผม Line oa Line Official Account Line แอดก็อันเดียวกัน ผมเรียกแบบนี้ ติดตาม Line oa ของผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือว่าจะเป็นเพื่อนติดตาม Line oa ของผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง จะมาดูใน Line oa Line Official Account ก็ได้ก็ ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line oa Line Official Account ก็ประมาณนี้นะครับผม Line Official Account ก็ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก็ติดตาม Line Official Account นะครับผม ก็ Line Official Account ที่สามารถดูลายมือพี่ซีได้ผ่านทางโทร Line Official Account นะครับผมก็ ผมจะเริ่มดูผ่านทาง Line oa บ้างแล้วในช่วงนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นช่องทางหลักทาง Line ทาระสองหกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็มีสองช่องทางช่องทางไหน ผมไม่ตอบก็ใหม่ช่องทางหนึ่งได้ แต่ผมจะเริ่มไปทาง Line oa บ้างแล้ว แต่ว่าก็ยัง มีช่องทางหลักอยู่ทาง Line ทาระสองหกนะครับผม ก็ประมาณนี้ ดูผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์สดๆให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชจริงจังให้กับคุณไป มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ที่สำนักงาน แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมที่แบบ วี ไอ พี ขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ที่สำนักงานนะครับผมแบบเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชจริงใจกับคุณไปแบบโค้ชยาวๆจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไปเลยที่สำนักงาน แบบ วี ไอ พี นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่ให้การใช้ใหม่ๆกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เพื่อให้ญาติพี่น้องญาติของคุณพ่อแม่ของคุณหรือคนที่คุณรักได้รับสิ่งดีๆก็ฝากกดแชร์ไปให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับสิ่งดีๆด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ ดีครับ